ฝันว่ามีแผลตามร่างกายมีโลหิตไหลจากแผลตามร่างกาย ทายว่าจะหมดเคราะห์และจะมีลาภตามมาภายหลัง จะไปฟังความหมายพร้อมคำทำนายฝันเลขเด็ดนำโชคอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันเห็นแผลฝันว่าเห็นแผลทำนายฝันว่าใครที่คิดจะซื้อของหรือขยับขยายธุรกิจก็ให้รีบทำเพราะโอกาสกำลังดีจงระวังอุบัติเหตุทำอะไรก็อย่าประมาทคุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไปพักผ่อนหย่อนใจ ดวงด้านความรักคนที่ยังโสดยังไม่จะตกอยู่ในความสนใจของเพศตรงข้ามอย่างน้อย2คนให้วางตัวให้ดีๆต้องระวังคนรักมีเกณฑ์ออกนอกลูกนอกทางคุณต้องเอาใจใส่คนรักคุณอาจจะเข้าไปยุ่งกับแฟนคนอื่นโดยไม่รู้ตัวก็ได้ จนเกิดปัญหาบ้านแตกได้ ดวงด้านการงานการเงินจะพบกับปัญหาที่ยังไม่มีทางออกหรือแก้ไขไม่ได้ในระยะนี้ต้องมีความอดทนสูงมาก เงินทองที่ใช้จ่ายไม่ต้องเป็นห่วงใช้เท่าไหร่ก็จะได้กลับมาเท่านั้นแต่ก็ประหยัดไว้ก็ดีหากเรียกร้องเก็บหนี้เก็บสินจากใครต้องใช้เวลานานและต้องอดทนพอสมควรจึงจะสามารถเก็บได้หมด เลขนำโชค 1 8 1 6 1 1 5 8 1 6 8 ฝันเห็นแผลคนอื่นฝันว่าเห็นแผลคนอื่นทำนายฝันว่าช่วงนี้หากจะพูดอะไรก็ระวังเพราะคนอื่นจะเข้าใจผิด เพศตรงข้ามจะนำโชคทางการเงินมาให้คุณคุณมักจะถูกนินทาใส่ร้ายอยู่เสมอ ดวงด้านความรักคนโสดจะได้พบรักกับคนที่อยู่ทางไกลหรือพบรักในต่างแดนคุณมีแววได้คนอายุน้อยกว่ามาเป็นเพื่อนสนิทและอาจพัฒนาเป็นแฟนได้ในอนาคตคุณควรลดความหึงหวงลงบ้างช่วงนี้เพราะมีโอกาสทำให้คุณเลิกลากับคนที่คุณรักได้ง่ายมาก ดวงด้านการงานการเงินงานที่ใช้การเจรจาจะไม่บรรลุผลต้องหาหนทางอื่นๆหรือต้องอาศัยบุคคลอื่นๆยื่นมือเข้ามาช่วยคนทำธุรกิจอิสระมีโอกาสเจริญก้าวหน้าแต่ระวังมีคนคิดอยากจะก๊อปปี้งานของคุณการงานของคุณดูจะชะลอตัวล่าช้าไม่เป็นไปตามเป้าที่คิดไว้ เลขนำโชค 1 6 0 0 1 1 4 2 7 0 2 9 5 เพื่อนๆคนไหนที่เคยฝันเห็นแผลแบบไหนอย่าลืมมาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะส่วนใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ